สนามช้างอินเตอร์เนชช่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดงานแถลงข่าวจัดการแข่งขันเอเชียโรดเรซิ่งแชมเปี้ยนชิพ2022โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการและมมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในสุรพลอุทินทุผู้บริหารสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอร์เรสจำกัดมหาชนโดยเครื่องดื่มตาช้าง นายเนวินชิดชอบประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตรวมถึงตัวแทนจากบริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริงจำกัดและบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดรวมทั้งทัพนักบิดตัวแทนประเทศไทยที่ลงแข่งขันในรายการเข้าร่วมงานการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ทวีปเอเชีย er รายการเอเชียโรดเ c ซิ่งแชมเปี้ยนชิพ2022ชิงชัยทั้งสิ้น6สนามใน5ประเทศ โดยสนามประเทศไทยแบ่งเป็นสองสนามได้แก่สนามแรกและสนามสุดท้ายของฤดูกาลโดยมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่25 2 7ถึง27มีนาคมและ18 2 0ถึง20พฤศจิกายน2565ครับก็จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะฮะในเวลา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันได้ ส่วนสำหรับปีนี้นะครับผมก็มั่นใจว่า FIM Asian Road Racing นี่นะสามารถจัดขึ้นได้ครั้งหนึ่งเพราะเพราะว่าความเข้มแข็งนะครับแล้วก็การที่คนไทยเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการป้องกันของโควิด -19 โดยเฉพาะการจัดการแข่งขันในบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับเราก็ได้มีการจัดการแข่งขัน ในมาลาทอนมาเรียบร้อยแล้วในเดือนมกราคมซึ่งก็เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าความพร้อมของจังหวัดบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์แล้วก็ความพร้อมของสนามช้างนะครับเรามีความพร้อมในการที่จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งซึ่งความพร้อมตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพราะความร่วมม,มือของคนบุรีรัมย์ทุกๆคนแต่ที่สําคัญนี่นะครับก็เป็นความพร้อมของทีมผู้ แข่งขันด้วยโดยเฉพาะในประเทศไทยเราก็มีทั้งทีมฮอนด้าแล้วก็ทีมยามาฮ่5เพราะฉะนั้นการแข่งขันเที่ยวนี้เรามีถึง16ประเทศที่มาร่วกทําการแข่งขันแล้วที่บุรีรัมย์ของเราก็ได้เป็นสนามเปิดแล้วก็เป็นสนามที่ปิดในเวลาเดียวกันซึ่งทั้งหมดนี้เราก็ต้องบอกว่าเราได้รับความไว้วางใจนะครับแล้วการที่เราสามารถจัดตรงที่เราจะจัดตรงนี้ก็เป็นการ เรื่องเอาการแข่งขันกีฬานียมานําการท่องเที่ยวผมมั่นใจว่าการแข่งขันคราวนี้เนี่ยก็จะมีนักกีฬาเข้ามาแข่งขันใน16ประเทศทที่รู้แล้วก็มีนักแข่งขันเข้ามาร่วมการแข่งขันแต่ที่สําคัญนะครับผมคิดว่าการถ่ายทอดสดออกไปมากกว่า30ประเทศในตรงนี้เนี่ยก็สามารถ เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปในตัวในเรื่องของความพร้อมของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์จีพีซึ่งเราจะมีการจัดการแข่งขันในปลายเดือนกันยายนจนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับในปี2565แต่ผมคิดแต่ที่สำคัญก็คือเราจะทำการจัดการแข่งขันกีฬาแล้วก็นำมาซื่อการท่องเที่ยวมั่นใจว่า เป็นการเริ่มการเปิดประตูของประเทศไทยแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวของการกีฬาเนี่ยได้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสิ่งเหล่านี้ผมก็ต้องขอขอบคุณชาวบุรีรัมย์ทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วช่วยกันดูแลนะครับและช่วยกันป้องกันในการที่เราสามารถจัดก,การแข่งขันในครั้งนี้ได้ก็ต้องขอบคุณสนามช้างนะครับแล้วก็ ท่านประธานท่านในวินชิตชอบนะครับที่ให้การสนับสนุนและเอื้อเฟื้อในการให้สนามในการแข่งขันคราวนี้ครับ